Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.บัวหลวงค่ะ ออกกองทุนรวมบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 15/15 อายุประมาณ 6 เดือน ลงทุนในเงินฝากตราสารหนี้ภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ 1.9% ต่อปี เสนอขายแล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 เมษายน 2558 ด้านบลจ.ไทยพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่า กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ทริกเกอร์ 3% plus 3% Fund D ประสบความสำเร็จเข้าเงื่อนไขในการดำเนินการรับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติแรก เนื่องจากมูลค่าหน่วยลงทุนมากกว่าหรือเท่ากับ 10 บาท 30 สตางค์ โดยราคา NAV ณ วันที่ 21 เมษายน 2558 อยู่ที่ 10 บาท 31 สตางค์ต่อหน่วย และบริษัทจะซื้อคืนหน่วยลงทุนในวันที่ 22 เมษายน 2558 ในอัตรา 3% ของมูลค่าที่ตราไว้ และจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีลูกค้า หรือจะส่งเป็นเช็คธนาคารไทยพาณิชย์ในวันที่ 28 เมษายน 2558 ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ธนาคารเกียรตินาคินค่ะ เปิดแคมเปญรับเต็ม มีบ้านมีรถ มีเงินใช้ ให้วงเงินสินเชื่อบ้านกู้เงินด่วน 95% สินเชื่อรถกู้เงินด่วน ผ่อนชำระนาน 60 งวด เริ่มแล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2558 อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ